ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งเนาะวันนี้นะครับก็เมื่อครู่นะก็มี ส่งการบ้านนะครับจากนักเรียนเนาะนะครับคลาส Sketchup นะครับ ก็ บอกวิธีการแก้ไขปัญหาไปแล้วปัญหาก็คือว่าฐานรากของเขาอะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นกล่องนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะนี่มีคำถาม หนึ่งนะที่ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับคือคำถามคือตัวนี้ฮะ ไอตัวดินสอเนี่ยคืออะไร นะครับ เล่าที่มาที่ปาเล่าที่มาที่ไปนะครับก็คือว่า จะปิด layer นะครับจะปิด layer หรือ tag เนี่ยแต่เผอิญว่าดินสออยู่ตรงนี้นะครับก็เลยปิดไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ ก็เลยเพิ่งสังเกตว่าอ้าว ดินสออยู่ตรงนี้เหรอปิดไม่ได้ ย้ายยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็ ย้ายก็แค่คลิกนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เริ่มแรกเดิมทีนะผมขอเกริ่นก่อนเลยนะ คือหลายๆท่านนะคงจะ คุ้นชินกับคำว่า layer นะครับสำหรับเวอร์ชัน2020 ลงไปนะครับเขาจะใช้ชื่อว่า layer นะครับแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น text นะครับซึ่งคงจะ แปลกๆนะปกติเป็น layer เนาะเราก็พูดติดปากว่า layer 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 ถูกไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับบริบทของ layer นะครับ หรือ text ก็ตามทีเนี่ยนะครับของโปรแกรม Sketchup น่ะ มันจะไม่ใช่เป็นเหมือนกระดาษไขซ้อนทับกันแบบนี้ layer 1 layer 2 layer 3 เหมือน Layout หรือ AutoCAD นะครับ บริบทของมันน่ะก็คือชื่อก็คือป้ายชื่อนั่นแหละนะครับซึ่งผมในความคิดส่วนตัวผมว่าตัวเวอร์ชัน2021 ปรับชื่อเป็น text 2020 ขออภัยนะ2020 ขึ้นไปปรับชื่อเป็น text ที่แปลว่าชื่อหรือป้ายชื่ออะไรเงี้ย ผมว่า ตรงกับบริบทถูกต้องแล้วนะในความคิดส่วนตัวผมนะครับ นี่เพราะว่าคือเงี้ยครับ เนี่ยมันก็คือป้ายชื่ออย่างเงี้ยผม ชิ้นงานเนี้ยป้ายชื่อว่าฐานราก F1 ถูกไหมครับผมก็จะมาปิดที่ฐานราก F1 คือมันคือป้ายชื่อของชิ้นงานนะครับแต่ถ้าเป็น layer ถ้าเป็น layer ในโปรแกรม Sketchup หรือ Layout เนาะขออภัยถ้าเป็นในโปรแกรม AutoCAD หรือ Layout นะครับก็จะเป็นการจัดวาง บนล่างอะไรอย่างเงี้ย layer บนชิ้นงานก็อยู่บน layer ล่างก็อยู่ ชิ้นงานอยู่ล่างโดยปกติเราก็เอา background อยู่ล่างนะ ตัว โมเดลอยู่ตรงกลางตัวเทคตัวอะไรก็อยู่ข้างบนอะไรเพื่อสวยงามเนาะจัด background จัดอะไรอย่างงี้เนาะนะครับก็ทำให้เราจัดวางหน้าหลังได้เดี๋ยวผมจะอธิบาย ในส่วนของ Layout คลิปหน้านะครับวันนี้จะเป็นของ Sketchup ก่อนนะครับอ่ะย้อนอีกทีนะติดโม้ไปหน่อยนะครับก็คือบริบทของโปรแกรม Sketchup นะครับไม่ว่าจะชื่อว่า Layer หรือ Tag เนี่ยมันก็หมายความว่าเป็นป้ายชื่อของชิ้นงานนะครับ มันไม่ได้มีความหมายว่าเป็นการซ้อนทับของกระดาษไขเหมือนที่เราเข้าใจเป็นชั้นๆไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นสามมิติอยู่แล้วมันก็คงไม่จำเป็นที่ต้องเอากระดาษไขมาซ้อนทับนะครับ แต่เขาคงได้ประชุมกันแล้วล่ะว่าเอ้ยควรจะเปลี่ยนให้มันตรงบริบทดีไหมนะครับก็เลยนะครับเปลี่ยนชื่อเป็น tags อย่างที่เราเห็นนี่แหละซึ่งก็ตรงกับบริบทในความคิดของผมนะส่วนตัวนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูก่อนว่าหน้าตา tag หรือ layer เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับดูรู้กันอยู่ครับตรงนี้ก็จะเป็นลูกตานะครับเอาไว้ปิดเปิดนะครับตรงเนี้ย name นะครับก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งไว้นะครับตัวนี้จะไม่บอกนะว่าตั้งอะไรยังไงเนาะเพราะมันคือ basic แล้วที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีนะครับสีของ layer ก็คือเนี่ยครับคลิกมาปุ๊บ color by tag ได้เลยอย่างเงี้ยก็คือปิดเปิดแต่สิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะเราสามารถเอา texture มาใส่ได้นะครับอย่างเช่นตัวเนี้ย ฐานรากสมมุตินะครับฐานราก F1 ตัวนี้นะครับ ผมต้องการเอา texture สมมติว่าผมมี ผมยกตัวอย่าง นะผมหา material ก่อนนะ สมมติผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน texture นะครับ เอาเป็นสีประจำ texture ได้ผมก็ปรับไซส์ได้เอาสัก 0.3 อย่างเงี้ยฮะ โอเค แล้วก็ปรับได้นะ นี่เห็นไหมครับ ได้เช่นกันนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้หรือมองข้ามไปนะครับ เราอาจจะใส่เทสีคอนกรีตเข้าไปใน texture ในเอา material คอนกรีตใส่ใน texture ก็ได้เช่นกันนะมันไม่ได้เป็น ที่จะต้องเป็น งานสีอย่างเดียวนะครับ นี่คือทริคนะบางคนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับเอาล่ะทีนี้นะครับทีนี้ตัวนี้เรารู้กันแล้วแล้วก็ตัวนี้นะผมขอขยายความนิดหนึ่งตัว dash ตัวนี้หมายถึงอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ผมมี grid line อยู่นะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยขึ้นไปที่มันมี dash ตัวนี้หมายความว่าเราสามารถปรับลักษณะเส้นได้อย่างเช่นตัวนี้ grid line ผมต้องการปรับนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะฮะ โอเคนะครับสมมติว่าตัวเนี้ยเรามี grid line นะครับผมปรับให้เป็นเส้น grid line ได้ปุ๊บอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเส้นแบบไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการ นี่เขาก็จะมีให้เลือกประมาณ10เนาะประมาณ10แบบอย่างเงี้ยครับเราก็เลือกได้นะครับถ้าเป็น default ก็คือจะเป็นเส้นแบบเนี้ย นะครับอ่ะต่อไป current layer คืออะไรนะครับ current layer ก็คือ layer ที่เราทำงานณปัจจุบันแต่โดยปกติแล้วนะครับเราจะปรับไปที่ layer 0หรือ untag นะครับหรือว่าหลายๆท่านเพจหลายๆเพจอาจารย์หลายๆท่านนะครับเขาก็แนะนำว่าเราควรจะใช้ ให้ current layer หรือดินสอน่ะดินสอครับมาอยู่ที่ layer 0หรือ untag เสมอเพราะป้องกันนะครับการลืม การสับสนนะครับคือเราต้องสร้างก่อนคือ step ของเราคือสร้างชิ้นงาน ปั๊บ ปั๊บอย่างนี้ make group สร้างชิ้นงาน make group ตั้งชื่อถูกไหมครับผมมาที่ entity อาจจะตั้งชื่อ instance เป็นอะไรนะครับทดสอบแล้วกันinstance เป็นบล็อก แล้วก็ปรับ layer ผมเอาเป็น ละ F1 นี่คือ วิธีการเดิมๆนะครับเพราะป้องกันการลืมนะครับป้องกันการลืม แต่นะครับ เอาใหม่ก่อนนะครับ นี่คือหน้าที่ของมัน current layer ก็คือบ่งบอกว่าตอนนี้เรากำลังทำงาน layer ไหนวิธีการย้ายนะครับอย่างเช่นผมต้องการไปทำงานที่ฐานราก F1 ผมก็แค่คลิกที่ด้านหลังเนี่ยปุ๊บก็จะมาแล้วแต่นะครับถ้า current layer อยู่ที่ layer ไหนเราจะไม่สามารถปิด layer นั้นได้เพราะว่าเรากำลังทำงานอยู่นั่นเองนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยผม ปิดตัวอื่นได้หมดเลยนะครับ current layer ผมอยู่ที่ดินสอ ผมอยู่ที่ F1 นะครับผมยังไม่สามารถปิด F1 ได้ เขาก็เตือนว่าคุณ current layer คุณอ่ะอยู่ตรงนี้นะหรือ current text นั่นแหละนะครับอยู่นี้นะครับ นี่เป็นวิธีการที่เราทำมันอยู่นะครับซึ่งไม่ผิดนะไม่ผิดนะครับเพราะมันป้องกันการสับสนนะครับก็คือจะ ทำเป็น routine เลยนะครับสร้างชิ้นงาน make group ตั้งชื่อ ใส่ layer จะเป็น group หรือ component แล้วแต่นะครับอันนี้คือวิธีการที่เป็น routine ที่เราทำกันอยู่นะครับแต่นะครับเว็บไซต์ของต่างประเทศที่ผมไป ดูมานะอย่างเช่นของ คุณจัสตินเนาะนะครับเขาจะบอก trick ของเขาก็คือว่าให้เราย้าย layer นะครับ ไปใส่ใน ที่เราต้องการเลยอย่างเช่นผมจะสร้างนะครับชิ้นงาน F2 นะครับผมก็ใส่ย้าย layer มาที่ F2 อย่างนี้เลยผมก็สร้างชิ้นงานปั๊บ make group ปึ๊บ เพื่ออะไรครับเพื่อลดขั้นตอนไปอีกหนึ่ง step นะครับ เราก็พิมพ์ชื่ออย่างเดียวนะครับ บล็อก2สมมุตินะครับ แต่ว่า layer เราย้ายแล้วนะนี่ครับ มันก็จะลดขั้นตอน ไปได้อีกหนึ่งขั้นตอนเลยนะครับซึ่งใน SketchUp เนี่ยแค่ขั้นตอน เดียวเนี่ยนะครับก็ช่วยให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะเพราะว่าในขั้นตอนหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างหน้างานทั้งหมดที่เราทำเนี่ย คิดดูครับ งานแค่นี้มี grid line มีพื้นมีเสามีคานมี footing มีอะไรเงี้ยเราจะต้องใส่ layer กี่ครั้ง นะครับ ก็ประมาณนี้มันก็จะอาจจะช่วยได้เสี้ยววิหรือวิหนึ่งนะครับ แต่มันก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าอยู่ที่จริตนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะอันนี้ของมิสเตอร์เกลนะครับ มิสเตอร์จัสตินเกลนะครับ ของต่างประเทศเนาะ SketchUp Essential นะครับ ก็ขอให้เครดิตตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือวิธีการเขาก็คือจะเป็นการปรับนะครับ ปรับ tag หรือ layer ก่อนนะครับ แล้วก็มาสร้างชิ้นงานนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ย ของเรานะที่เราทราบกันก็คือเราจะ เอา current layer นะหรือดินสอนะอยู่ untext เสมอนะครับ สร้างชิ้นงานเสร็จปุ๊บก็ make group ตั้งชื่อ แล้วก็ใส่ layer เพื่อป้องกันการลืมการสับสนนะครับ ก็ถูกก็ดีทั้งคู่นะครับ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ย วิธีแรกก่อน นะครับ คือ มันลดการผิดพลาด มันลดการผิดพลาดนะครับ ช้ากว่ากันนิดนึงนะครับ แต่เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ แต่วิธีนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบ เริ่มคล่องแล้วนะครับ โอเค ผมจำได้แล้ว ผมทำ F2 ผมก็ใส่ layer เลยปุ๊บสร้างปุ๊บผมไม่ลืม อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพลาดมาก็คือก็ตรวจสอบได้ ก็คือจะมีความชำนาญขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็รู้วิธีการตรวจสอบความผิดพลาดของตนเองนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะเป็นบริบทของตัว text และ layer นะและการใช้ current layer นะครับอ่ะส่วน คลิปหน้าก็จะมาขยายความเรื่อง layer ของตัว layout นะครับ มันไม่จะต่างกันนะ บริบทจะต่างกัน ให้เราจำไว้ว่า text หรือ layer ในบริบทของ SketchUp ก็คือ ป้ายชื่อนั่นเองนะครับ ป้ายชื่อหรือป้ายราคาป้ายชื่อแหละ ถ้าชื่อตรงกัน ปิดตาก็หายด้วยกันหมด อ่ะประมาณนี้นะครับ เนาะคลิปนี้ก็ นะครับ ยาวนิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ